มีอะไรถามไหม มีด้วยเหรอ มีว่ามาเลย
กราบนมัสการหลวงพ่อสมปองที่เคารพ ลูกอยากถามหลวงพ่อว่าทุกครั้งที่มีการทำบุญหล่อพระหรือสร้างพระจะสามารถอธิษฐานเป็นพระชำระหนี้สงฆ์ด้วยได้หรือไม่คะกราบเท้าหลวงพ่อสมปองที่เคารพ
แหมไม่อยากตอบเลย เรียกหลวงพ่อไม่อยากตอบ
จะเปลี่ยนให้ก็ได้
แต่เรียกหลวงพี่นะ ตอบตายเลยมึงเอ้ย ทำได้สิ เราเป็นคนจัดการด้วยตัวเราเองนี่ไม่ว่าเราเป็นคนเช่ามาเองเราเป็นคนสั่งเขาทำเองเราจะปรารภประสงค์ให้เป็นพระชำระหนี้สงฆ์ก็ได้ทั้งนั้นแหละ เราจะชำระหนี้สงฆ์ด้วยการสร้างพระไว้ในศาสนาก็ได้นะ องค์เล็กองค์ใหญ่แล้วก็สร้างได้ สร้างได้ แต่เท่า การจำกัดก็คือว่าถ้าเราต้องการชำระหนี้สงฆ์ให้มันหมดไปเลยตั้งแต่ อดีตผ่านมาใช่ไหม หลวงพ่อบอกสร้างขนาด4 ศอก อย่างนั้น ถ้าเป็นปูนนะปูนซีเมนต์ที่เขาหล่อเนี่ยแต่ไม่ต้องปิดทองนะอย่างนั้นก็ได้ คือเราคนเดียวนะ ได้เลยหลวงพ่อว่างั้น4 ศอกมาตรฐาน ว่าเราตั้งใจชำระหนี้สงฆ์นะ4 ศอกเขาที่เขาหล่อกันสมัยนี้ก็ ไม่น่าจะเกิน 50,000 บาทมั้ง คิดว่านะ เดี๋ยวก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้เขาคิดยังไงเขาว่าราคาเขา สูงเกินกำลัง ในยุคที่มันอะไรทุกอย่างมัน หายาก มันหายาก คือเงินมันหายากด้วยแต่ก็สิ่งที่ มีผลต่อการที่มนุษย์ได้มาเกิดคือได้พึ่งพระพุทธเจ้ากับราคาสูงริบลิ่ว มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนี่ถ้าหล่อเขา4 ศอกเดี๋ยวนี้1 ล้านแล้วนะ1 ล้าน ที่ช่างที่เขาหล่อเนี่ย1 ล้านในใจหายวาบเลย เป็นปูนดีกว่า ถ้าจะหล่อ4 ศอกนะเป็นอานิสงส์เอาปูน หล่อปูนเอา ไม่ต้องหล่อทองเหลือง คือเงินเนี่ย เรายังไปใช้ยังทำอย่างอื่นได้อีก ไปสร้างวิหารทานเพิ่มเติมเราจะทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกมาลงทุนคราวหนึ่งที่มันสูงเกินไป จริงๆนะถ้า จิตใจของคนที่เขามีความเมตตาปราณีเขาก็ เราว่าก็ไม่น่าจะต้องหนักขนาดนั้น คนเราอยากได้ดีเขาเรียกว่าอยากได้มีบุญมีกุศลใช่ไหมล่ะ แต่เรามีโอกาสช่วยเหลือให้คนเหล่านี้เขามีอานิสงส์มีบุญมีกุศล เธอคนทำก็มีอานิสงส์มากไปด้วย นั้นอย่างช่างเขาช่วยเนี่ย เขาก็มีอานิสงส์มากด้วยว่าหนึ่งเขาได้ออกแรงทำ เขาไม่ได้ทำแค่ร่วมเฉยๆนะเขาออกแรงทำเขาออกแรงคิดเขาใช้สติปัญญาของเขาช่วยทำจะเหนื่อยจะยากจะร้อนอะไรเขาก็ทำเขาด้วยความเต็มอกเต็มใจอย่างนี้เขามีอานิสงส์มาก อย่างเงี้ย มีอานิสงส์มากแล้วก็ เรื่องค่าจ้างรางวัลอันนี้ไม่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าเราให้เขาเป็นการสงเคราะห์ทุกเดือนทุกเดือนอยู่แล้ว พออยู่กันได้ไม่ได้มาก ไม่ได้มากไม่ได้มากแล้วก็ไม่ได้หนึ่งก็น้อยเกินไปแต่ก็มันไม่มากหรอกนะแต่เขาก็อยู่เขาได้มีความสุขดีเขาพอใจเราก็ ยินดีที่เขาพอใจอย่างนั้นแต่เขาไม่พอใจเขาคงไม่อยู่ช่วยเหลือเรา ใช่ไหมล่ะ ก็เราก็ต้องคิดตรงไปตรงมาอย่างนั้นนะ เขาก็พอใจในสิ่งที่เขาพออยู่เขาได้ แต่ว่า ไอ้เรื่อง ที่มีผลมากกันในชีวิตก็คืออานิสงส์ การช่วยเหลือโดยที่ไม่ได้หวังสนใจเรื่องทรัพย์เป็นที่ตั้งนะ แต่คิดว่าช่วย ได้ช่วยสร้างได้ช่วยพระศาสนาได้ช่วยให้สิ่งนี้ได้มีเกิดขึ้นมาเป็นอานิสงส์ของทุกคนให้เขามีความสุขใช่ไหมล่ะเขาเห็นก็มีความสุขช่างเนี่ยเขามีความสุขเวลาเขา ทำแล้วก็จะมายืนดูยืนมอง อย่างเงี้ย เขาก็ต้องการให้ดูแล้วคนมองดูอย่างเขาเหมือนเขาแล้วก็รู้สึกดี ถ้าดูแล้วมันไม่รู้สึกไม่ดีเขาก็แย่เหมือนกันใจเขาก็แย่ นี่แสดงว่าเขาตั้งใจมาแล้ว ก็มีความตั้งใจถ้าคนไม่คิดอะไรเขาไม่สนใจแย่ไม่แย่เรื่องของมึงกูได้ตังค์แล้วก็จบไป เดี๋ยวไม่ดีมันก็เปลี่ยนใหม่กูก็ได้เงินสองทอบ รอบที่สองก็ได้อีก เป็นอย่างนั้นแต่นี่เขาไม่มีเขาใส่ใจ ตั้งใจทำแล้วก็ใส่ใจตลอดอย่างนี้มันได้อานิสงส์ วิมานหลังหนึ่งจะใช้เงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้หรอกนะถ้าไม่มีความตั้งใจที่บริสุทธิ์ เงินซื้อวิมานไม่ได้ เงินซื้อสวรรค์ไม่ได้ อย่างนี้เขาก็ถ้าเขาตั้งทำอย่างที่เราพูดอย่างนี้ ไปสวรรค์ทุกคนอย่างน้อยเขามีวิมานสวยสดงดงามคนละหลังละหลังละหลัง ได้แล้ว นี่สร้างพระก็ได้แสงสว่างไสว อาชิสมานกายเวลาเป็นเทวดาก็สว่างไสว ไม่ต้องลงทุนอะไรมากลงทุนที่ใจ เหมือนช่างที่เขารับทำพระทำอะไรถ้าเขาลงทุนที่ใจเขาหน่อยนะเอามันพออยู่ได้ แล้วก็เอาใจทำนะสงเคราะห์คนที่เข้ามา อยากจะหล่อพระสร้างพระก็ช่วยกันทำปานี่ช่วยกันนะ ช่วยกันจนเขาหล่อพระได้เขาก็ดีใจเราผู้ได้ทำก็เราก็ดีใจที่ทำให้เขาดีใจแล้วก็เขาไปส่งที่ไหนแล้วก็ยินดีไปส่งไปให้ทำอย่างดี ฉันเห็นอยู่ ในปัจจุบันเนี่ยมันน่าชื่นใจก็ช่างที่เขาไปปิดทอง ที่พระประธานวัดพระนอน ที่วันก่อนเราไปเขาไปทำเองนะเขาเงินเนี่ยไม่ได้มาเอาจากเราเลยนะบาทสตังค์ก็ไปเอา เขาหาเองเขาไปหา เครื่องกายาบวชเอง หัวหมูจัดการใบสงใบสีเอง หาพราหมณ์ที่มา เขาเรียกมาบวงสรวงเองเขาก็จัดการเองแล้วก็นิมนต์พระมานิมนต์พระที่วัดแล้วก็ทำเอาซองมาเองเอาเงินใส่ซองเองดอกไม้เขาจัดมาเองเขาทำเหมือนเขาเป็นเจ้าภาพเองอ่ะ นี่ช่างนะ ช่างเขาปิดทองพระประธาน และทุกวันเนี่ยเขาจะไปนั่งสวดมนต์ทั้งเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็น ที่พระที่เขาปิดทอง สวดธรรมจักรทุกวัน เขาว่า คือเนี่ยช่างนะ ช่างอย่างนี้สิหนึ่งเขายังได้เงินพอหล่อเลี้ยงชีวิตของเขาคือได้จากค่าแรงที่เขาให้มา เขาก็อยู่เขาได้ มากน้อยเขาก็เพียงพอที่มันไม่เดือดร้อนเขาต้องใช้เวลายาวนะแต่อาจจะดูเหมือนว่า ต้องใช้เงินสูงหน่อยแต่เขาก็ปราณีที่จะทำให้มันดีสมกับราคาที่เขาเรียกหน่อย แต่นั้นมันไม่สำคัญเท่ากับ ความที่เขามีใจร่วมมีใจยินดี ซึ่งเขาก็ได้อานิสงส์ของเขาไปด้วย เงินเขาก็ได้อานิสงส์เขาก็ได้สองต่อเลยนะ อย่างเราได้แค่อย่างเดียวคืออานิสงส์ ใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งได้ก็คือการสละละของเราไปคือการให้ทานของเราใช่ไหมล่ะให้เป็นค่าแรงเขานะให้เขาได้อยู่กันมีความสุขนะเธอเอาอันนี้ไปนะเธอช่วยฉันหน่อยนะฉันไม่มีความรู้ฉันไม่มีกำลังเพียงพอเธอช่วยทำแทนฉันหน่อยนะเลขเท่าไหร่ล่ะอ้าวเธอก็เอาไป อันนี้เราก็ให้เขาเป็นสุขเหมือนกันแล้วเราก็ได้พระรูปโฉมที่งดงามตามใจที่เราต้องการเพราะเราก็เลือกคนมาช่วยเราทำ ใช่ไหมล่ะ เราไม่ได้สเปะสปะ อันนี้ เป็นภาพที่เราเห็นแล้วก็เนี่ยถ้าคนเขามีโอกาสคือเขาเป็นช่าง แล้วก็เป็นช่างที่ทำเกี่ยวกับเรื่องพระศาสนา สร้างพระสร้างโบสถ์สร้างโน่นสร้างนี่นะแต่เขามีน้ำใจ ร่วมทำด้วยความเต็มอกเต็มใจด้วยโอ้โห ช่างเราเนี่ยฉลาด ก็ได้อ่านทั้งอานิสงส์เขาก็ได้เงินเขาก็ได้งานเขาก็ได้ ชีวิตอยู่อย่างสุขสบายเลยว่ามันมีความสุขใช่ไหม แต่เมื่อไหร่ที่คนเหล่านี้เริ่มโลภแล้วก็ งานถึงจะได้แต่หาความสุขไม่ได้เพราะเงินมันจะไม่พอจะจ่าย แล้วเรื่องมันในบ้านมันก็มีแต่ความวุ่นวายมันไม่สร้างความสงบใจให้เพราะไม่เคยให้ความสุขแก่คนอื่นเขาไง นี่มันเป็นกรรมเหมือนกันนะและยิ่งไปทำกับเรื่องที่คนอื่นเขาตั้งใจ ทำ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลนะ แล้วเราคนทำกับไม่มียินดีไม่โมทนาและไม่เอาใจใส่ตั้งใจทำให้เขาดีๆใช่ไหมล่ะ กรรมหนักเลย ทีเนี้ยบาปหนักเลยแหละ ก็เลยคุยเรื่องนี้ว่า ช่างเราเหล่านี้ก็เลยเป็นผู้ที่ เหมือนกับเป็นมิตรดีให้เราได้มีโอกาสได้ทำอย่างสบายใจไงเราไม่ต้องเหนื่อยเองเราไม่ต้องลำบากที่จะขนขวายทำอะไร ได้ตัวของเราเกินไปนะแต่เขาก็ช่วยขนขวายทำให้ทุกอย่าง เป็นเลยเป็นช่วงเวลาที่เราจะหล่อพระแจกได้แหละ อันนี้เราก็จะเริ่มหล่อพระแจกแหละ องค์เล็กองค์น้อยเราก็ทำไปนะอันนี้องค์ขนาดเนี้ยกำลังอุ้มหนีได้สบายเลย ใช่พอระเบิดลงมาแล้วก็ฟ้าองค์นี้ปั๊บเราไปก่อนเลย อย่างอื่นไม่เอาเราไปนะไปแล้วปลอดภัยแล้วกูไปกับพระว่างั้นกอดแน่นเลยนะไม่อยู่ตรงไหนแล้วก็ <laughs> อันนี้ในเรื่องอานิสงส์นะถ้าพูดถึงคนที่เขาจะปรารถนาทำเป็น ชำระหนี้สงฆ์ก็ได้อยู่แล้วนะ ได้ตลอด เขาทำ ถือว่าเขาหล่อพระเป็นพระประธาน เราก็ตั้งใจว่าขอ ร่วมหล่อพระเป็นพระประธานแต่ขอชำระหนี้สงฆ์ด้วยนะเจ้าค่ะก็ยังได้เลย เจตนาใครเจตนามัน เจตนาเขายังไงก็เรื่องของเขาเจตนาเราผู้ร่วมเราตั้งใจของเราไป เราก็สามารถชำระหนี้สงฆ์ได้ อย่างเขาไปหล่อพระประธานสี่ศอกที่ไหนแล้วก็ขอชำระหนี้สงฆ์ในการหล่อพระสี่ศอกนั่นแหละเราก็ได้ละ เธอก็ได้ของเธอแหละ เหมือนกัน อันนี้ไม่ต้องไปคิดมากนะ มันอยู่ที่กำลังใจเราไม่ได้อยู่ที่สมมุติเรานี้ ถ้าเราฉลาดหน่อยโอ้ง่ายจะตายเขาบอกเรื่องคนเราฉลาดแค่อย่างเดียวนี่นะ มันได้อะไรไม่ยากละไม่ว่าเรื่องอะไร เธอต้องฝึกฉลาดมากๆกว่านี้นะ เท่าที่ดูหน้าดูตาก็เกือบแล้ว เกือบแล้วลูก เกือบฉลาดแล้วเว้ย แต่รู้ไหมคนฉลาดเขาได้อานิสงส์อะไร คนที่เขามีปัญญาฉลาดคือคนที่เขามี คารวะอ่อนน้อม นี่ คนที่เขาละ มานะลงมาบ้าง มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นแหละคือคนที่สามารถจะเป็นคนฉลาดได้การได้ฟังคนอื่นเขาได้ความเคารพได้ฟังได้ความอ่อนน้อมในสิ่งที่เขาได้กล่าวถ้อยคำวาจาที่เป็นประโยชน์ เราน้อมใจฟังคำตักคำเตือนของเขาเราน้อมใจฟังคำที่แนะนำของเขาคือคนที่มีปัญญาดี แต่ถ้าเราเป็นคนถือตัวถือตน มากเกินไป ต่อให้เราจะอยู่ใกล้บัณฑิตเราก็ไม่เป็นคนฉลาดตามบัณฑิตเขาได้เพราะเราไม่อ่อนน้อม ไม่สดับรับตั้งฟังในสิ่งที่เขาจะแนะนำเราหรือตักเตือนเรา ชี้ทางให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นหรือว่าฉลาดขึ้นใช่ไหมล่ะอันนี้เราก็จะโง่ดักดานเราเรื่อยไป มันไม่ได้โง่เพราะว่าเรารู้น้อย เธอจำฉันไว้เถอะนะเราโง่เพราะว่าเราเนี่ยไม่อ่อนน้อม ไม่ลดมานะถือตัวถือตนลงไปบ้างไม่ยอมที่จะฟังคนอื่นเขาพูดเขาอธิบาย ไม่ยอมฟังคำตักคำเตือนของคนไม่ว่าคนนั้นเขาจะอายุน้อยกว่าเราเราก็ต้องฟัง เพราะสิ่งที่เขาพูดคือความรู้ ไม่ได้หมายตัวของเขาตัวของเขาเนี่ยจะตัวเล็กตัวโตจะหญิงจะชายมันไม่ได้เป็นความรู้ความรู้คืออยู่ที่เขาได้พูดอะไรมาให้เรารู้ แล้วเราตั้งใจฟังเขาสิ บางอย่างมันทำให้เราได้เห็นทางที่จะเดินต่อไปได้อีก ถึงเราจะไม่ได้เห็นเอาของเขามาใช้แต่ว่ามันทำให้เราเห็นอีกอย่างหนึ่ง ในสิ่งที่เราก็ไม่ได้คิดไว้ก่อน คือของเราก็คิดเท่าที่เราเคยคิดใช่ไหมล่ะ พอเขาพูดมาก็ได้อีกแนวคิดหนึ่งแต่เรากลับคิดได้อีกแนวหนึ่ง แนวที่สามเนี่ยมันกลับเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ขึ้นมาแล้วก็ฉลาดรอบคอบมากขึ้นมากกว่าที่เรามีมากกว่าที่เราฟังเขา เราก็ได้สิ่งที่ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือการที่จะเป็นคนฉลาดเขาต้องเป็นคนแบบนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นคนฉลาด คนแข็งกระด้าง คนมีมานะมากไม่มีวันเป็นคนฉลาด จะจำฉันไว้เถอะนะ ถึงจะรู้มากไม่ได้หมายความว่าฉลาด ไอ้รู้มีความจำแม่นยำดีไม่ใช่หมายว่าเป็นคนฉลาดความจำดีเนี่ยง่ายจะตายฝึกไม่ยากหรอกอ่านหนังสือมากๆหน่อย เธออ่านหนังสือมากๆเธอก็จะเป็นคนมีความจำดีมาเพราะจิตมันจะฝึกจากการอ่านการจำการอ่านการจำบ่อยๆจะกลายเป็นคนที่มีความจำดีไม่ยากเลยการฝึกความจำ แต่ทำให้เราเป็นคนฉลาดมันอยู่ที่การเราละมานะถือตัวถือตนต่างหากเราจึงจะจัดว่าเป็นคนฉลาดเวลาเราฉลาดขึ้นมาปั๊บเราจะคิดง่ายเราจะฟังใครแล้วจะเข้าใจง่ายแล้วเราก็จะมีแนวคิดของเราไง ความจริงเราก็ชอบแนวคิดของเราอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่เราฟังแนวคิดของเขาบ้างสิ เขาคิดเห็นยังไงล่ะ คุณคิดเห็นยังไงเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องที่เรา ทำเนี่ยคุณคิดเห็นยังไงล่ะอ้าวเขาคิดอีกมุมของเรา ดีว่ะพอเราเขาเข้ามาคิดปุ๊บเราได้กลับได้อีกมุมหนึ่ง ไม่ได้มุมแบบเขาแล้วก็ไม่ได้มุมแบบเราอันเดิมนะแต่กลับมีมุมใหม่ขึ้นมาอีกมุมมองหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้น พอเรามีการนอบน้อมฟังมากๆฟังคนอื่นเขายอมรับคนอื่นเขาบ้างฟังคนอื่นแนวเขาคิดอะไรอะไรบ้างมากๆขึ้น เราก็จะกลายเป็นคนที่รู้เยอะ มีความรู้มีความเข้าใจเยอะขึ้นคือฉลาดขึ้นรอบคอบมากขึ้นมีความจิตละเอียดปราณีตตามมาการจะคิดอะไรตัดสินใจอะไรก็มีความละเอียดถี่ถ้วน เพราะเรารู้กว้างขึ้นไม่จะรู้แคบๆเฉพาะเรานะคนมีมานะถือตัวถือตนเนี่ยจะมักจะโอ้อวดในความรู้ของตัวเองว่าอ่านมาก ฟังมากไอ้ฟังมากไม่ได้ฟัง คนที่เขาแนะนำพร่ำสอนหรือว่า ช่วยบอกตักเตือนเราไม่ว่าจะเด็กกว่าเราหรือใครก็ตามนะไอ้นี้ไม่ได้หมายว่าเขาฟังอย่างนี้มามากเขาฟังในสิ่งที่เขาชอบจะฟัง และเขาก็จำในตำรับตำราอะไรมาเยอะแยะ เขาก็สามารถที่จะพูดอะไรแบบคนมีปัญญา แต่ไม่ได้มีปัญญาตัวเองมันปัญญาไปอาศัยปัญญาชาวบ้านเขามาพูดให้ฟัง อย่างนี้เป็นคนมีปัญญาได้ไหมล่ะไม่ได้ไม่ถือเป็นคนมีปัญญาเพราะฟังคนอื่นเขามาพูดจะมีปัญญาได้ยังไงล่ะ เธออ่านมากเธอฟังมามากแล้วเธอพูดเก่งไม่ได้ถือคนมีปัญญา ปัญญามันต้อง ฟังมาก ฟังคนอื่นด้วยความละมานะทิฏฐิ เนี่ยคือการฟังเขามาก เธอฟังคนเขามากถามเขามากหน่อยเราถามคนเขาขอความคิดเห็นของเขา ขอความรู้เขาบ้างนะ พี่ขอความรู้พี่หน่อยไอ้น้องๆขอความรู้เองหน่อยว่าไอ้เงี้ยเองคิดยังไงวะ เขาก็จะพูดตามแนวคิดอย่าลืมว่าเด็ก7 ขวบไปแล้วไม่ใช่โง่นะ มันมองอะไรมันคิดอะไรมันมองมุมมองอาจจะดีกว่าเรามองด้วยซ้ำไป ไม่ใช่ว่าเราอายุเยอะกว่าเราจะไปถามเด็กไม่ได้เสียเกียรติว่า อย่างนั้นเด็กมันจะหาว่าเรานี่มันแหมไม่เอาไหนเนี่ยมันถามเราได้อย่าไปคิดอย่างนั้น ลองถามเขาดู เราต้องถามความรู้ความเห็นเขาบ้างนะว่าเขาคิดยังไงมองยังไง มุมมองของเขาเราก็เก็บเอาไว้ เก็บมาคิด ไม่ใช่ว่าพอพูดปั๊บเราก็ไม่สนใจไม่อยากฟัง เราก็ฟังเขาไว้ แล้วเราเก็บเข้ามาคิดแต่ไม่จำเป็นต้องทำตามที่เขาพูดไง เก็บเอามาคิดมาทำให้เรามีความคิดเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ คนมีปัญญาเขามักจะเป็นคนลักษณะนี้เขาเรียกคนมีปัญญา พอเข้าใจไหม ทำแนวนะไม่ยากฝึกให้เราเป็นคนมีปัญญาไม่ยากเลย น้อมใจเขาน้อมใจฟังเขาบ้างน้อมใจสดับฟังคนอื่นเขาพูดบ้างอย่าเอาจะเชื่อของเรา หรือไม่เชื่อของเขามั่นใจในตัวเราเกินไปไม่มั่นใจในคำพูดของเขาอย่างนี้มันมีมานะเกินมานะเกินทำให้เราไม่ฉลาดหรอก มันก็ได้เท่าที่เราได้นั่นแหละ แล้วเธอก็ต้อง ทนกับเรื่องของเธอต่อไปมันก็ไปหาประสบการณ์เอาเองนะเจ็บแต่ไม่จำก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ หิวยังนะดูท่าทางนะตาโลย ไปกินข้าวกันเด้ตาจะได้สว่างสวัยเลือดเหินเดินดีบ้าง ยิ่งฟังตาโลยลงโลยลง หิวแล้ว